ข้อสองการที่เขาถืออย่างนี้เขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีและสูงสุด ส่วนพวกเราถือ ทุกวันนี้มันมีลูกมีเมียจะไม่สูงสุดบ้างหรือทำไมเขาจึงว่าพวกเราเป็นหินยานจะไม่เป็นการผิดความหมายบ้างหรือ อ่าคือว่าสูงสุดหรือหรือหรือไม่สูงสุดน่ะเขาไม่ได้ตัดสินกันตรงที่มีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวแล้วครับ เขาตัดสินกันตรงที่ว่ามีโพธิจิตหรือเปล่า พูดง่ายๆว่าถ้าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นหินยานมหายานนะ ถ้าตั้งใจบอกว่าพุทโธโหมิอนาคเต คนนั้นเป็นมหายานเขาว่าทั้งๆที่เป็นพระหินยานอย่างนี้แหละแต่ถ้าตั้งความปรารถนาว่าพุทโธโหมิอนาคเตขอให้ข้าพเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งอนาคตเถอะตั้งใจอย่างนี้ทางมหายานเขาบอกคนคนนี้เป็นโพธิสัตว์แล้ว มีโพธิจิตเพราะฉะนั้นให้ จิตตินิยมเป็นมหายานทันทีโดยพฤตินัยไม่ต้องนิตินัยทั้งทั้งที่นิตินัยยังเป็นพระหินยานอยู่แต่พฤตินัยโดยทางใจเป็นมหายานเขาว่า ใครก็ตาม ทั้งพระทั้งคฤหัสถ์ถ้าปรารถนาเป็นเพียงแต่ว่าขอให้ข้าพเจ้าบรรลุอรหัตผลเถอะ เขาว่าเป็นหินยาน ถึงแม้จะเป็นเป็นพระมหายานแต่ถ้าปรารถนาอรหัตผลเขาว่าเป็นหินยานยานแคบๆยานเล็กๆช่วยคนกลุ่มน้อยเอาตัวรอด ไม่เหมือนมหายานเป็นโพธิสัตว์ต้องรอให้ขนสัตว์หมดโลกเข้านิพพานหมดตัวเองจะเป็นคนสุดท้ายจะเข้านิพพาน พวกมหายานเนี่ยเป็นโพธิสัตว์เนี่ย รอให้ใครๆก็เข้านิพพานหมดนรกก็ไม่มีสัตว์จะตกแล้ว นรกศูนย์ว่างเปล่าสัตว์จะตกนรกไม่มีเลยแม้แต่ตัวหนึ่ง ในแสนโกฏิจักรวาลเมื่อนั้นแหละพระโพธิสัตว์จึงบอกถึงเวลาแล้วเราจะเข้านิพพานบ้างละต้องอยู่โปรดสัตว์ถึงวินาทีสุดท้าย นี่เป็นมหากรุณามหาเมตตาของเขาเขาว่างั้นเขาจึงเป็นมหายาน นี่เพราะฉะนั้นมหายานหินยานไม่ใช่แตกต่างตรงที่เพศหรือที่มีกายเลยครับเขาบอกว่าอยู่ที่ โพธิจิต เพราะฉะนั้นเวลานี้น่ะพระบวชในหินยานแต่เป็นมหายานในเมืองไทยนี่มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ ครูบาศรีวิชัยช่างเมืองเหนือเนี่ยก็เป็นมหายาน โดยพฤตินัยนะ ท่านตั้งความปรารถนาในพุทธภูมินี่พุทโธโหมิอนาคเตนี่นะ นี่เป็นมหายานแล้วนี่เพราะต้องการขนสัตว์ให้พ้นทุกข์มากๆยังไม่ปรารถนาอรหันต์ยังยังไม่เอาเอาเป็นโพธิสัตว์ก่อน และโพธิสัตว์ผู้หญิงก็มีเวลานี้ ในชีวรมัยกบิลสิงห์สัตเสนี่ก็เป็นโพธิสัตว์สตรีเวลานี้ก็เป็นมหายานในพฤตินัยพุทโธโหมิอนาคเตเหมือนกันรายนี้ก็เป็นพุทโธโหมิอนาคเตแล้วยังมีเยอะ มีเยอะที่เป็นพุทโธโหมิอนาคเตมีเยอะเท่าที่ผมรู้จักทั้งพระทั้งคฤหัสถ์แต่มีเยอะแยะ ในเมืองไทยเนี่ย นี่ เห็นจะพอสมควรกับเวลานะครับสำหรับวันนี้ฮะก็หมดหมดเพียงเท่านี้ฮะ